สวัสดีค่ะ พบกับร้าน Music Support ค่ะสำหรับโปรโมชั่นในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นกลุ่มสินค้า Amplifier ค่ะ โปรโมชั่นสัปดาห์นี้เป็นโปรโมชั่นในการแจกคูปองนะคะ คูปองเราเริ่มตั้งแต่ 200 บาท สูงสุด 1,000 บาทค่ะ สินค้าที่จะสามารถลดได้เราตามมาดูกันเลยค่ะ ว่าเป็นอะไรบ้าง แอมป์กีตาร์ไฟฟ้าค่ะ Lane ค่ะ แอมหลอดล้วนแวกคานสโบค่ะ แอมอะคูสติกตัวเล็กตัวนี้แวบนึงแวบนึงฟึบเฮ้ย Roland Peavey ก็มาค่ะ Peavey อันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์มาก Hartke TX 600 นะคะ ก็จะมี Eden ค่ะ Eden แล้วก็มีอีกหลายรายการมาก ๆ เลยค่ะ คูปองนะคะ ตอนนี้ทางคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อสินค้า Amplifier ในราคาพิเศษได้แล้วนะคะ สามารถรับคูปองได้ที่ www.musicsupport.shop หรือว่าใน Line นะคะ Official นะคะ @musicsupport นะคะ ก็สามารถรับได้แล้วนะคะ แต่พิเศษกว่านั้นค่ะ ในไลฟ์ในวันที่ 21 นะคะ กันยายนนะคะ เวลา 6 โมงเย็นนะคะ เรามีคูปองที่ว้าวมากๆ ลาซาด้าก็หาไม่ได้ Shopee ก็หาไม่เจอค่ะ สูงสุด 2,000 บาทค่ะ แล้วก็นอกจากจะมีแอมป์ต่างๆแล้วนะคะ เรามาดูตัวนี้ค่ะ เฮ้ ใหม่ล่าสุด ตัวนี้นะคะ อยากดูว่ามันคืออะไร เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเขาเป็นตัวไหน มากับกระเป๋าก่อน มากับกระเป๋า สีดำ โอเค ขอคนช่วยหนึ่งคน เขาคือใคร จะเทน้องออกมา ฟึบ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ค่ะ Positive Grid Spark 40 นะคะ ก็เป็นแอมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ฮิตมากเลย มาดูตรงนี้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกันตรงนี้ค่ะ ฟึบ Spark 40 Pearl Edition ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นสีขาวนะคะอุ้ยไม่กล้าแกะ เหมือนตอนแกะ Marshall Acton ที่บ้าน
พูดได้เลย
โอเคค่ะ มาแล้ว ช่วยกัน ลองขึ้นยังไง ฟืบ
เก่งนะ
พี่เขาห่อมายังไงอ่ะ ห่อมาอย่างนี้ ดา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 
หิ้วขึ้นมาจับตัวถุง
อ้ามาแล้ว Positive Grid Pearl Limited Edition สีขาวค่ะ สวยมากแล้วว่าสีดำก็สวยแล้วนะ เฮ้ยสีขาวสวยกว่า ขาวทอง ค่ะสำหรับในไลฟ์นะคะ ก็นอกจากจะเป็นตัวนี้ที่มีส่วนลดแล้วนะคะ พิเศษในไลฟ์เท่านั้นสำหรับ Positive Grid ตัวนี้นะคะ มีคูปองลดให้พิเศษเลย ย้ำนะคะวันที่ 21 กันยายน 2564 นะคะ ในไลฟ์เท่านั้นกับคูปองสุดพิเศษนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็มีคูปองลดสุดพิเศษเหมือนกันค่ะ สามารถติดตามได้ในไลฟ์ Facebook ของ Music Support Shop นะคะ วันที่ 21 กันยายน 2564 นะคะ เวลา 18 นาฬิกาค่ะ แล้วพบกันค่ะ